นี่คือโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะหลายคนรอคอยนะครับหลายคนรอคอยว่าโค้งสุดท้ายเอ๊ะ ตัวเลขที่ชอบนะครับหลักๆเนี่ยมีเลขอะไรบ้างนะอ่า บางคนอาจจะพลาดนะครับในคลิปหมุนปิงปองไปนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูนะครับหมุนปิงปองได้สี่สามนะครับสำหรับโค้งแรกที่เราหมุนปิงปองไปในวันที่เก้ากุมภานะครับก็เป็นเลขนี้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 นะ อ่าแต่ณตอนนี้ณเพลานี้เดี๋ยวจะเคาะห้าอันดับนะครับเดี๋ยวจะเคาะห้าอันดับว่า มีเลขอะไรบ้างที่ชอบนะครับเดี๋ยวจะเคาะให้ดูห้าอันดับนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างที่ชอบนะครับนะที่เราหมุนปิงปองไปเมื่อวันที่เก้านะ
ใช่โค้งแรกแคปเลยค่ะโค้งแรกหมุนปิงปองได้สามเอ่อสี่สามนะคะ
อ่า ครับผม
นี่สี่สามนี่คือโค้งแรกนะคะแต่ว่าเชื่อว่าอาจจะไม่ได้มาตรงตรงสี่สามนะเพราะว่า ปิงปองน้องเนี่ยไม่ได้เข้ามาเป็นปีแล้วนะคะส่วนใหญ่จะเข้าเป็นตัวที่เราต้องมาวิเคราะห์นะคะมาวิเคราะห์ว่าไปดูเลขงวดนู้นงวดนี้นะคะ อ่านี่คือสี่สามนะคะอ่าทอฝันก็ไปดูงวดที่สี่สามงวดที่สามสี่อะไรประมาณเนี้ยนะคะก็ไปดูเลขงวดนะคะพอน้องให้มาหนึ่งร้อยสิบงวดแล้วนี่คืองวดที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วค่ะตองหนึ่ง
ครับผม
เป็นครั้งแรกที่เป็นเลขตองดูตัวกันดีๆนะตัวกัน คือเนี่ยทำไมเลขเยอะก็คือตัวเด่นตัวรองตัวเด่นก็คือจะวงกลมและดอกจันไว้ให้ถ้างวดไหนมีโค้งสุดท้ายอาจจะน้อยกว่านี้หรืองวดไหนถ้าไม่มีโค้งสุดท้ายก็สามารถเพราะเราไม่ได้มีโค้งสุดท้ายทุกงวดนะคะถ้าทอฝันมั่นใจแล้ว นะคะ ถ้า งวดไหนทอฝันกับพี่เดย์ไม่ได้ทำโค้งสุดท้ายมานะคะก็หมายความว่าให้ทุกคนไปซื้อในวงกลมกับดอกจันตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าตัวรองก็คือเป็นตัวที่ไม่ค่อยชอบแต่ว่าเขียนกันไว้เฉยแล้วก็มีตัวกันตั้งหากนะคะอ่านะคะตรงนี้อ่าแคปไว้เลยนะคะนี่คือครั้งที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแต่ว่าไม่ใช่โค้งสุดท้ายนะคะเป็นโค้งแรกวันที่เราหมุนปิงปองได้สี่สิบสามเราเนี่ยจำเป็นต้องคิด แล้วก็รีบเขียนออกมามันก็เลยยังไม่ได้ผ่านการวิเคราะห์อะไรมากมายก็เลยเขียนออกมาได้เลขเยอะอย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้เราผ่านมา สองสาม วันสี่วันแล้วเนาะแล้วก็มาวิเคราะห์เป็นโค้งสุดท้ายนะคะซึ่งเดี๋ยวให้ดูเลยค่ะ
ครับผม
อ่ะโชว์ตัวกันก่อน
ครับผม
นะครั้งนี้ขอหกวงนะคะแต่เป็นห้าลำดับเหมือนกันแต่ตัวกันก็เป็นตัวกันเดิมนะคะ
ครับผม
ตัวกันเดิมนะคะ
ครับผม เอาละครับ
เราโชว์ตัวกันก่อนค่ะ
ของสุดท้ายนะครับ ของเพจเพชรกล้าเด็กชนมโชคนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งจะเป็นอะไรนะครับอันดับหนึ่งจะเป็นอะไรนะครับซึ่งผมเห็นแล้วนะครับ
มันก็มันก็อยู่แล้วแหละต้องเลขนี้แล้วแหละ
อันดับหนึ่งนะครับ ได้แก่เลขอ่าสีเสื้อมงคลเอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกช่วงท้ายนะสีเสื้อเดี๋ยวผมบอกนะครับเอาละ
เดี๋ยวพอรู้ทั้งห้าลำดับหมดแล้วนะคะหกวงกลมเนี่ยห้าลำดับเพราะว่าวงกลมที่หกคือเป็นตัวกันนะก็คือไม่ต้องทุ่มมากนะไปทุ่มห้าวงกลมแรกดีกว่านะคะห้าวงกลมแรกนะคะ นะถ้าฟังเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์เชิญพี่เดย์ไปที่อื่นเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกับลูกเพจแป๊บหนึ่งนะคะเออ
ได้ได้ ได้เลย ได้เลย เอาละครับต่อมาอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือเลข แน่นอนครับเลขนี้ครับวึบ
เพราะว่า
อ่ะดูที่ทำไงให้มันตรง
เรายังเชื่อเสียงน้องเพชรกล้าอยู่นะคะ
อ่า อ่า
ว่าน้องเพชรกล้าพูด คือเขาพูดงวดที่แล้วเนี่ยมันยังไม่ออก
อ่ะแคปไว้ครับแคปไว้นะ
เขาพูดงวดเขาพูดเจ็ดเก้าหกอ่ะมันยังไม่ออก
ครับผม
นะคะแล้วทอฝันก็มาฝันซ้ำอีกว่านั่งป้อนข้าวน้องอะเพชรอ่านั่งบ้านป้อนข้าวน้องเงี้ย
ครับ
นะแล้วน้องเพชรกล้าก็พูดออกมาว่าหกเก้า หกเก้า ซึ่งมันตรงกับเสียงที่น้องเคยตะโกนว่าเจ็ดเก้าหก
ครับ
อันนี้คือไม่ได้ฝันแต่เป็นเสียงที่กระซิบในคลิป แต่ว่ามันยังไม่ออกในงวดครั้งที่แล้วในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไม่ออก
ครับ ครับ
อาจจะเป็นข้ามงวดก็ได้เหมือนเลขศูนย์เก้าเก้าศูนย์ไงคะ
ครับ
ที่น้องตะโกน ตอนไลฟ์สดกัน นะคะว่าเก้าศูนย์หกจำได้ไหมคะคลิปเสียงเก้าศูนย์หกเนี่ยมันไม่ออกทั้งศูนย์หก ศูนย์เก้าไม่ออกแต่มันมาข้ามงวดมาออกศูนย์เก้าในงวดที่ผ่านมาคือหนึ่งกุมภาแต่ว่าน้องกระซิบเจ็ดเก้าหกเราก็คิดว่าจะออกหนึ่งกุมภามันไม่ออกมันอาจจะออกงวดสิบหกกุมภาก็ได้นะคะแต่ไปกลับกันเอาเองนะคะไปดับเป็นหกเก้า เก้าหกหรือเจ็ดหก เจ็ดเก้าอะไรเงี้ยเองนะคะ
ครับผม
อ่าไปสามตัวเนี่ยไปเล่นกันเองนะคะ
ครับผม
ส่วนโค้งสุดท้ายเราจะเขียนแค่สองตัวเท่านั้นนะคะ
ครับผมเอาละ
แคปนะคะนี่คือโค้งสุดท้ายทั้งหมดห้าลำดับกับอีกหนึ่งตัวกันจะมองว่าเป็นห้าระดับก็ได้หรือมองเป็นหกระดับก็ได้อะ
แคปไว้นะครับ ครับผม
ห้าลำดับก็น้อยดี
ครับ
ตัวกันก็จะกันเหมือนเดิมในโค้งแรกนะคะ
ครับผมเอาละแคปไว้นะครับแคปไว้นะครับ
อ่ะแคปไปเลยค่ะ
แคปไว้นะครับอ่าแคปไว้นะอ่าแคปไว้นะ
ชอบไหม ชอบบอกรวยเก้าหกรวยห้าหกห้าเก้ามาชอบแปดหกแปดเก้าแต่แปดหกแปดเก้าในโค้งแรกไม่ได้เขียนนะเพราะว่านี่เราไปดูสถิติย้อนหลังที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งหนึ่งร้อยงวดแรกนะคะตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย
อ่า ครับ
ที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งทั้งหมดเนี่ยหกกับเก้าจะเด่นมากเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปในการเปิดให้ดูสถิติย้อนหลังว่ามันมาจริงๆหรือเปล่านะคะ
ครับผม
อ่า
เอาละครับสำหรับใครนะครับถามถึงสีเสื้อนะครับอ่านี้แคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะผมจะบอกสีเสื้อนะ อ่า อ่าแคปแล้วเนาะแคปนะให้เวลาสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์อ่า
ส่วนปิงปองค่ะแคปไปพร้อมกับปิงปองอันนี้คือปิงปองนะคะ อ่าแคปมาอีกรอบหนึ่งอันนี้คือเลขสรุปของสุดท้ายอันนี้คือเลขปิงปองนะคะ
อ่า ครับ
อ่าเอามาบังหน้าตัวเองเออ แคปใหม่ค่ะทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แคปหรือยังคะใครแคปแล้วพิมพ์รวยเก้าเก้าค่ะใครแคปแล้วพิมพ์รวยเก้าเก้าค่ะ
โอเค
โอเคนะคะ